แชมป์แจ้งความคืบหน้าฟ้องคู่กรณีหวังว่าลูกหนี้จะปฏิบัติตามคำพิพากษา ก่อนหน้านี้นักแสดงหนุ่มแชมป์ชนาธิปโพทองคำที่ประกาศขายรถหรูและมีภาพปรึกษาทนายความเพื่อฟ้องเอาผิดลูกหนี้และดำเนินการขั้นเด็ดขาดตามที่เคยเสนอข่าวไปนั้นล่าสุดแชมป์แจ้งข่าวผ่านไอจีส่วนตัวอีกครั้งหนึ่งโดยมีข้อความว่ามาอัปเดตความคืบหน้าเรื่องคดีที่ผมฟ้องคู่กรณีครับการมาศาลในวันนี้เพื่อสืบพยานโดยต่อมาลูกหนี้ยอมรับความผิดและทำสัญญาประนีประนอมยอมความที่ศาลโดยยินยอมผ่อนชำระซึ่งหากผิดนัดชำระหนี้หรือข้อตกลงก็สามารถบังคับคดีได้ทันทีโดยศาลได้พิพากษาตามยอมต้องขอบคุณในความยุติธรรมของศาลที่เมตตารวมถึงเจ้าหน้าที่ศาลจังหวัดอุดรธานีทุกท่านด้วยนะครับและขอบคุณพี่ทนายตั้มเกรียงชัยวิสิทธิ์สรอัตแอดเคสท่ามด้วยนะครับพี่ชายที่เข้ามาดูแลคดีนี้ให้นะครับหวังว่าพ่อจะมองจากสวรรค์มาเห็นความยุติธรรมที่เกิดขึ้นในวันนี้นะครับสำหรับความยุติธรรมในวันนี้ที่เกิดขึ้นเป็นจุดเริ่มต้นที่ผมกับแม่หวังว่าลูกหนี้จะปฏิบัติตามคำพิพากษาตามยอมวันนี้โดยผ่อนชำระเงินตามกำหนดครับ ชนาธิปโพทองคำเกิดวันที่ สิบหก สิงหาคม พอศอสองพันห้าร้อยสามสิบห้า ชื่อเล่นแชมป์เป็นนักแสดงชาวไทย สังกัดสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสามเป็นที่รู้จักกับบทบาทไตรทศจากละครเรื่องระเริงไฟและบทบาทอาตงจากละครเรื่องกรงกรรมชนาธิปโพทองคำจบการศึกษาในระดับปริญญาตรีจากคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือภาควิชาวิศวกรรมเคมีชนาธิปเริ่มเข้าวงการบันเทิงด้วยการเข้าร่วมประกวดโครงการ Yaris The พี อาร์ อี เอส อี เอ็น ที อี อาร์ สองพันสิบสี่ ค้นหาคนที่ใช่ในสไตล์ที่เป็นคุณฝ่าด่านผู้ประกวดกว่า หกพัน คนจนสามารถคว้าตำแหน่งผู้ชนะเลิศได้รับเลือกให้เป็นพรีเซนเตอร์ในภาพยนตร์โฆษณา โตโยต้ายาริส ช่วงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมาหนุ่มแชมป์มีโอกาสได้รับเลือกให้เล่นเป็นพระเอกมิวสิกวิดีโอเพลงที่รักของแอนทิติมาในโปรเจกต์พิเศษ The Lady รู้ทันผู้ชายรู้ใจผู้หญิงแสดงร่วมกับวรรณรสสนธิชัยและอลิสทอย สำหรับผลงานละครเรื่องแรกในซีรีส์เลือดมังกรแรดโดยแชมป์รับบทเป็นกฤษพระรองของเรื่องคู่กับณัฐนิชาดังวัฒนาวนิช ต่อมาผู้จัดการภักดีวิจิตรให้ชนาธิปรับบทพระเอกครั้งแรกโดยรับบทคัมภีร์ประกบคู่นางเอกลักนาราเปียทาเป็นหนึ่ง ในคู่สามพระนางในละครเรื่องสงครามเพลงที่หนุ่มกันรับหน้าที่เป็นโปรดิวเซอร์เรื่องแรกเช่นกัน